สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูปิ่นจะมารีวิวทีละต้นนะคะ วันนี้นะคะหนูปิ่นจะมารีวิวต้น ชมพูอันดามันนะคะ หรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ caladium bicolor นะคะ ชมพูอันดามันนะคะ ถิ่นกำเนิดของเขานะคะ มาจากทวีปอเมริกาและเขาก็ส่งต่อมาอยู่ที่ยุโรป อินเดีย อินโดนีเซียนะคะ จนมาประเทศไทยนะคะ บอนสีมาประเทศไทยตอนที่ยุครัตนโกสินทร์กับยุคสุโขทัยนะคะ
Okay.
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านเนี่ยได้เอาบอนสีมาหลากหลายชนิดเอามาจากยุโรปนะคะ บอนสีก็เลยบอนสีที่อยู่ที่ประเทศไทย เพราะว่ารัชกาลที่ 5 เอามาจากยุโรปนะคะ บอนสีก็มีตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เลยนะคะ ชมพูอันดามันนะคะ เขาจะเป็นบอนสีนะคะ เขาเนี่ยนะคะจะมีลำต้นนะคะ อันนี้ถ้าลำต้นเขาเล็กแบบเบบีเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเขาแบบปานกลางนะคะ ก็จะเป็นม่วงม่วงแดงแดงแต่ถ้าเขาแบบต้นโตแล้วนะคะ เขาก็จะออกดำๆนะคะทุกคน <coughs> ตอนที่หนูปิ่นซื้อมานะคะ หนูปิ่นซื้อมาเป็นหัวนะคะ และทีนี้เขาก็มีเบบีออกมานะคะ ชมพูอันดามันของหนูปิ่นนับตั้งแต่หัวเอาลงดินนะคะ มีอายุอยู่ที่ 3 เดือนนะคะ ชมพูอันดามันนะคะ เขาเนี่ยจะชอบความชื้นนะคะทุกคน <coughs> รดน้ำวันละครั้งหรือไม่แล้วก็เอาใส่แบบนี้เอาน้ำใส่ไว้เลยก็ได้นะคะ เขาเนี่ยนะคะแต่ชอบแดดรำไรนะคะ ถ้าแดดจัดมากก็โดน ได้แค่ครึ่งวันนะคะ หนูปิ่นไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกเขามีความเค็มนะคะ ให้เราใส่ปุ๋ยมาจากมูลไส้เดือนแล้วก็ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ให้ใส่ขอบขอบกระถางนะคะ อย่าใส่ใกล้ลำต้นเขามาก ถ้าใส่ใกล้ลำต้นเขานะคะลำต้นเขาอาจจะเน่าได้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยละลายช้าเขามีความเค็มนะคะทุกคน การขยายพันธุ์นะคะ เราสามารถขยายพันธุ์ได้ 2 วิธีนะคะ เรานะคะจะแยกหน่อหรือเราจะผ่าหัวก็ได้ค่ะ ใครนะคะที่สนใจชมพูอันดามันนะคะ เดี๋ยวหนูปิ่นเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้หนูปิ่นก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกับหนูปิ่นใหม่ในต้นไม้ต้นต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย